จิ๋วปิยนุชร่ายยาวถึงนิว นภัสสรหลังต้องเป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรก วางไมค์ชั่วคราวเตรียมคลอดลูกคนแรกแล้วค่ะสำหรับนิว นภัสสรภูธรใจ ล่าสุดดูโอเพื่อนซี้จิ๋วปิยนุชได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความในใจบอกว่า 20 ปี นิวกับจิ๋ว จิ๋วกับนิว NJ 2546 ถึง 2566 แต่รู้จักกันมานานกว่านั้นนะ ในนามความเป็นนิวจิ๋วคือ 20 ปี เดินทางมาไกลมากสำหรับก้าวแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็เป็นวันที่เติบโตอีกปีของการเปลี่ยนแปลง รู้ว่าเธอชอบเสมอแหละ เวลาที่ได้จับไมค์และร้องเพลงด้วยกัน คือเหนือล่องใต้ไปทุกทิศ ตัวฉันเองก็ไม่ได้หายไปไหนนะ มิตรภาพความเป็นนิวจิ๋วก็ยังอยู่แบบ 100% ฉันก็จะทำหน้าที่นักร้องที่พวกเราลุยกันมาเกิน 20 ปี ก็จะทำมันต่อไป มันยังอยู่ในสายเลือดของเรานี่แหละ แม้ว่าจะต้องถึงเวลาที่ยืนร้องเพลงคนเดียวบ้าง เริ่มอะไรใหม่ๆอีกครั้งบ้าง นิวเตรียมพร้อมและให้เวลากับลูกน้อยของนิวได้เลยนะ ใช้เวลากับความเป็นคุณแม่มือใหม่ให้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องกังวลอะไร ว่าจะต้องเปลี่ยนบทบาท ความเป็นดูโอของเราไป หรือต้องปล่อยมือฉันไป เพื่อนคนนี้แกร่งมากและรับมือได้เสมอ วันข้างหน้าของหนทางเราไม่รู้ว่าจะเจออะไร และขีดเขียนอนาคตของเราไปยังไง แต่ทุกอย่างจะจัดสรรก้าวใหม่อย่างลงตัวให้เราเสมอ จริงๆ พวกเราสื่อสารกันตลอดนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่อยากจะอัปเดตไปถึงคนที่รักและสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด นี่เป็นอีก chapter ใหม่ในการทำงาน ที่อาจจะต่างไปจากเดิมในสายตา แต่นิวจิ๋วก็คือนิวจิ๋วนะคะ แต่ก็เป็นนักร้องได้ทั้งสองคนนะ ตอนนี้เป็นจิ๋วปิยนุชไปสักพักนะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความคิดเห็น ทั้งชื่นชมและให้กำลังใจกันล้นหลาม